สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ มี โอ่งนะครับโอ่งไว้รองน้ำฝน นะ เนี่ยฮะ ก็ไว้ เอาน้ำไม่ใช้ในยามแล้งเนี่ย เรา ได้ซื้อโอ่งมา3 ลูก ก็ให้เขา ทำ เจาะท่อนะครับเนี่ยเจาะท่อนะครับเจาะรูออกมาเพื่อที่จะ ต่อเชื่อมกันนะครับโดยมีท่อ PVC นะครับนี่ขนาดนี้ นะฮะอุปกรณ์นะครับ ก๊อก นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็คือต่อก๊อกนะครับ ก็จะมี คองอนะครับคองอก็ต่อ แล้วก็3ทางต่อตัวกลาง นะ ก็วันนี้ก็คงจะต้องทำให้เสร็จเรียบร้อย เริ่มต้นตอนแรกสมมติเราต่อแค่นี้ ก็ทดลองดูนะครับ น่าจะได้กะระยะตรงนี้ อันนี้ก็จะทำก๊อก อย่างนี้ คิดว่าน่าจะ ทำก๊อกไว้ ตรงนี้น่าจะได้นะครับ ก็วัดเลยครับวัดอันนี้เข้ามาที่นี่ สูง ต่อเชื่อมต่อขนาดนี้ท่าก่อน ทดลองดูก่อนที่จะมีการเชื่อมต่อนะครับ โอเคไหม อันนี้ใส่ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ โอเค เป็นก๊อกเป็นก๊อก อย่างนี้ สูงไปเพราะตัวนี้คือจะเป็นตัวเชื่อม ฮะ เชื่อมต่อนี้ เชื่อมลงไป ปั๊บ แล้วนี้ก็ต่อไว้ ก็จะประมาณนี้โอเคนะ ลองดู เห็นไหมครับ เชื่อมต่อแล้ว ประมาณนี้อันนี้ก็ต่อโอ่งนะครับอันนี้เป็นโอ่งรองน้ำฝน นะครับก็ ต่อไปนี้ก็คือ ราง นะครับเราจะทำรางนะครับจากชายคาเนี่ยนะครับ มานี่แล้วลงโอ่งนี้ แล้วก็จากชายคาด้านเหนือเต็มเลยครับต่อได้ท่อ PVC นะขนาด3 นิ้วครับ ลอดใต้มาประจบกันตรงนี้ แล้วก็เพื่อให้ ลงโอ่งเดียว นะครับพอลงตุ่มเดียวปั๊บเนี่ย ไหลเข้ามา โอ่งนี้ แล้วก็โอ่งนี้ ก็ตัด จะ ง่ายๆ ครับเมื่อตัดกะเรียบร้อยแล้ว ทากาว นะครับเราก็ทากาวนี่ก็ เขามีผู้กันด้วยครับในตัว เห็นไหมครับ ทาด้านในก่อนนะครับทาด้านในก่อน โอเค นี่ทาเนี่ยนะครับต้องดูอันนี้ด้วยนะครับ เอาละพอตั้งฉากกันแล้วก็ โอเค ได้เลย ตอนนี้ก็มาลุยอันนี้ อันนี้ก็ทาได้เลยครับ โอเคไหม จะพอดี นะครับ โอเคเลยอันนี้ โอเค ตอนนี้ท่อต่อเป็นไงครับเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ก๊อก ก๊อกก็ไม่ยาก ทาเสร็จก็ใส่ เรียบร้อยครับครับดูครับ ตอนนี้เราก็จะได้โอ่งน้ำนะครับที่รองน้ำฝน เติม โอ่งเดียวนะครับโอ่งลูกแรกนะครับน้ำก็สามารถที่จะ ไหลนะครับไป3 โอ่งได้
โอเคครับผม
คลิปนี้ ก็ ต่อท่อเพื่อที่ ต่อท่อกับโอ่งนะครับเพื่อที่จะรองน้ำฝนไว้ใช้ ในยาม หน้าแล้งนะฮะเหนื่อยครับวันนี้ ตั้งแต่เช้าแล้วครับปลูกต้นไม้ ปลูกมะนาวเลมอน โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ